สวัสดีครับมาพบกับผมนายวรวุฒิบุญมีกับช่องทางนี้กฎหมายกับธรรมะเช่นเคยนะครับกะ ฝากไว้อีกนะครับเรื่องมหกรรมไกล่เกลี่ยเนาะวันที่10มิถุนายนนี้นะครับใกล้เข้ามาแล้วนะครับผู้ใดมีหนี้สินนะครับต้องการที่จะไกล่เกลี่ยกับทางเจ้าหนี้ก่อนที่จะมีการฟ้องหรือมีการฟ้องแล้วก็สามารถที่จะไกล่เกลี่ยกันได้นะครับ ในคลิปที่แล้วครับผมเว้าสู่ฟังเกี่ยวกับการยึดทรัพย์สินนะครับยึดทรัพย์สินนี่เจ้าหนี้ เพิ่นสินำเจ้าพนักงานบังคับคดีไปณที่ตั้งทรัพย์นะครับ กับอีกกรณีหนึ่งคือยึดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างครับกรณียึดที่ดินครับเจ้าพนักงานบังคับคดีจะบ่ได้ไปณที่ตั้งทรัพย์นะครับเพิ่นจะยึดณที่ทำการนะครับโดยจะมีหนังสือแจ้งให้ทราบนะครับจะมีประกาศไปติดณที่ตั้งทรัพย์และมีหมายแจ้งให้ทราบว่าด้วยเจ้าพนักงานบังคับคดีได้ยึดที่ดินโฉนดเลขที่นี้นี้ของท่านแล้วและประเมินราคาไว้เป็นเงินนะครับ เพิ่นก็จะบอกว่าได้ยึดที่ดินแปลงใดประเมินราคาไว้เท่าใด นะครับ อาจจะมีหนังสือแจ้งให้ทราบโดยจะมีพนักงานเดินหมายครับเพิ่นจะไปส่งหมายแจ้งให้ทราบนะครับ ในคลิปก่อนผมก็บอกว่าผมจะเว้าเรื่องเกี่ยวกับการอายัดสิทธิเรียกร้องให้ฟังนะครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะเว้าเกี่ยวกับเรื่องอายัดสิทธิเรียกร้องครับมื้อนี้ผมอยากจะเว้าสู่ฟังเกี่ยวกับเรื่องมรดกนะครับ เพราะว่ายังมีไทบ้านเฮาบางคนยังเข้าใจผิดครับ เพิ่นก็มาเคยมาปรึกษาผมว่าเอ๊ะอัน ที่เฒ่าพ่อเฒ่าแม่ ปันให้ลูกบ่เท่ากันจะฟ้องคืนทรัพย์มรดกจั่งใดเลยถามว่าพ่อเฒ่าพ่อเฒ่าแม่เพิ่นยังอยู่บ่ก็ยังอยู่นั่นล่ะเว้าก็บ่ฟังก็เลย เขาจะเอ้าอันพ่อแม่ยังอยู่คือจะเป็นทรัพย์มรดกนะครับเอ้าก็แม่นตั่ว ที่ของพ่อของแม่ก็ต้องเป็นทรัพย์มรดกปันให้ลูกทุกคนแล้วเนาะคันพ่อแม่ปันบ่เท่ากันก็ถือว่าอันบ่ยุติธรรมนั่นแหล้วนะครับเลยมาเว้าสู่ฟังก่อนนะครับ ทรัพย์มรดกครับคือทรัพย์สินทุกอย่างครับรวมทั้งสิทธิหน้าที่นะครับของเจ้ามรดกแต่จะเป็นมรดกได้ต้องถึงแก่ความตายแล้วนะครับการตายคือการตายตามธรรมชาติของเฮานะครับ แต่จะมีการตายอีกกรณีหนึ่งที่บางคนอาจจะบ่ฮู้ว่า อันนี้ก็คือเป็นการตายอย่างหนึ่งคือการตายโดยสาบสูญครับ บ่แม่นอันมีแต่ในหนังในอันสาบสูญ <laughs> เฮาจะเคยได้ยินเนาะอันเจ้าของทรัพย์ สาบสูญพอคนสาบสูญหายไปกลับคืนมาจะมีเห็นเคยเห็นในหนังในละครเนาะนะครับกรณีสาบสูญเนี่ยเป็นกรณีที่บุคคลหายไปจากภูมิลำเนาบ่มีผู้ใดเห็นนะครับหรือเห็นเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ หายไปปีหนึ่งนี่สามารถที่จะขอให้ศาลเป็น มีคำสั่งในการจัดการทรัพย์สินที่อยู่ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดหายไป5ปีนะครับ5ปีนี่ก็ขอให้ศาลสั่งเป็น บุคคลสาบสูญนะครับหรือกรณี2ปีครับจะมี5ปีกับ2ปี5ปีนี่คือหายไปตามปกติ แต่2ปีนี่คือหายไปในเหตุการณ์ เรืออับปางหายไปในเหตุการณ์สงคราม นะครับ พวกกรณีนี้ถ้าเกิดครบกำหนดระยะเวลา 2 ปีหรือ 5 ปีก็ถือว่าเป็น บุคคลสาบสูญถือว่าตายนะครับพอตายแล้วทรัพย์สินก็จะตกทอดแก่ทายาทนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าพ่อแม่นะครับหรือเจ้าของมรดกยกทรัพย์สินให้คนอื่นก่อนที่เจ้าของจะตายนะมันก็บ่มีทางเป็นทรัพย์มรดกได้ นะครับ อีกประเด็นหนึ่งสำคัญก็คือทรัพย์ มรดกนะครับถ้าเกิดว่าเจ้าของนะครับเป็นลูกหนี้ตามคำพิพากษานะครับ ถึงแม้ว่าตายไปแล้วครับเจ้าหนี้เพิ่นก็ยังมีสิทธิ์ยึด ทรัพย์มรดกได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น พ่อหรือเฒ่าแม่เฮาตายเนาะ เฮาก็อุตส่าห์ไปยื่นคำร้องเป็นผู้จัดการมรดกนะครับ โอนที่มาเป็นของผู้จัดการมรดกในแต่ว่าหลังโฉนดยังมีชื่อว่า ยึดถือในฐานะเป็นผู้จัดการมรดกนะครับ อันนี้นะครับเจ้าหนี้เพิ่นยังมีสิทธิ์ยึดได้อยู่นะครับแม้ว่าชื่อจะเปลี่ยนจาก เจ้าของเดิมที่เป็นลูกหนี้มาเป็นชื่อผู้จัดการมรดกแล้วนะเพราะถือว่าผู้จัดการมรดก ยึดถือทรัพย์แทน ทายาททุกคนนะครับกรรมสิทธิ์ก็ยังเป็นของผู้ใดครับยังเป็นของลูกหนี้อยู่นะครับ กับอีกกรณีหนึ่งก็คือ ถ้าเกิดว่าทรัพย์นั่นนะครับ ได้มีการยกให้แล้วนะครับแม้ว่ายังไม่มีการเปลี่ยนแปลงทางทะเบียนนะครับ อย่างเช่นที่ดินนส3หรือนส3กนะครับ อันนี้ก็คือ เคยมีคำพิพากษาศาลฎีกามาแล้วนะครับ จะมีเหตุการณ์หนึ่งก็คือว่า พ่อนะครับ ยกที่ให้ลูก เป็นที่ดินนส3นะครับ ที่ดินนส3หรือว่านส3กนะครับ ตามกฎหมายถือว่าเป็นที่ดินที่มีสิทธิ ครอบครองนะครับบ่เป็นที่มีกรรมสิทธิ์นะครับที่มีกรรมสิทธิ์จะเป็นที่เฉพาะ ที่ดินที่มีโฉนดนะครับ มีโฉนดเท่านั้นนะครับ พ่อหรือแม่นี่ครับเพิ่นก็ ยกให้ลูกคล้ายๆว่าปันให้ลูกนะครับลูกก็แบ่งกัน เข้าไปทำกินเข้าไปปลูกบ้านเข้าไป เฮ็ดไร่เฮ็ดนาครับถือว่าเพิ่นสละการครอบครองให้แล้ว เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเกิดว่าหลังจากที่ให้ไปแล้วนะครับยกให้ไปแล้วนะครับพ่อหรือแม่ตาย ลูกคนอื่น ก็สิมา ฟ้องร้องกันว่าเอ๊ะอันนี้เป็นทรัพย์มรดกเด้เนี่ย โตต้องแบ่งให้เฮาเนี่ยอันนี้บ่ได้แล้วครับเพราะว่าถือว่ามีการยกให้แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่อง มรดกนะครับ บอกให้ฟังแบบคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวในคลิปหน้าครับจะมาเว้าสู่ฟังอายัดเป็นจั่งใดนะครับหรือท่านใดยังสนใจเรื่องมรดกอยู่ครับเดี๋ยว ผมก็จะเว้าสู่ฟัง อีกกรณีหนึ่งนะครับทรัพย์มรดกแบ่งกัน จั่งใดลำดับทายาทเป็นจั่งใดนะครับ เอ๊เคยได้ยินบ่ครับผู้จัดการมรดกคืออิหยังอันฟ้องผีคืออิหยังนะครับ เดี๋ยวเอาไว้เบิ่งว่าเดี๋ยวคลิปหน้านะครับหรือคลิปต่อๆไปเดี๋ยวผมก็จะเว้าเรื่องที่น่าสนใจมาเว้าสู่ฟังนะครับรวมทั้งถ้าเกิดว่า มีตัวอย่างจากคำพิพากษาศาลฎีกาอันใดที่น่าสนใจก็สิมาเว้าสู่ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ ขออนุญาตอีกทีหนึ่งเนาะกฎหมายบ้านเฮานะครับคำพิพากษาศาลฎีกานี่บ่ถือว่าเป็นกฎหมายนะครับแต่เป็นตัวอย่างในการมา สอนกฎหมายของอาจารย์ แต่กลับเป็นหลักในการตัดสินคดีของผู้พิพากษาในชั้นศาลต่างๆเพราะว่า เรื่องเดียวๆกันนะครับเรื่องเดียวกันข้อเท็จจริงเดียวกันนะครับเพิ่นก็จะถือ เอาคำพิพากษาศาลฎีกาครับมาเป็นแนวในการพิจารณานะครับ ส่งท้ายกันนะครับส่งท้ายเช่นเคยนะครับโดย พุทธวจนะนะครับ อันนี้ก็ไปก๊อปมาจาก Facebook นะครับ บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่ง ที่ยังมาไม่ถึงนะครับ สิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ก็เป็นอัน ยังไม่ถึงนะครับอ่านแล้วยังงงบ่ครับ <laughs> ก็คือให้เฮาอยู่กับปัจจุบันนะครับ อันใดที่มันผ่านมาแล้วเฮากลับไปแก้ไขบ่ได้นะครับอันใด ยังมาบ่ถึงนะครับ คิดให้ตายมันก็ยัง ได้แค่คิดแม่นบ่ครับเฮาไปกังวลไปมันก็บ่เกิดประโยชน์อิหยังเฮาเฮ็ดปัจจุบันให้ดีที่สุด นะครับอันนี้ก็ต้องขอ อนุโมทนานะครับกับคนที่มาโพสต์ธรรมะนะครับก็คือ เพิ่นจะเอิ้นว่ารัตนะที่ห้าคือบุคคลที่เผยแผ่คำสอนของพุทธเจ้านะครับ ของตถาคตนะครับเพิ่นก็จะได้ อานิสงส์อย่างหนึ่งนะครับเป็นอเนกอนันต์นะครับเพิ่นก็ถือว่าเป็นบุญอย่างหนึ่งในการที่จะเผยแผ่คำสอนของพระพุทธเจ้านะครับผมก็ก๊อปเพิ่นมาอีกทีหนึ่งนะครับจะต้องบอกที่นี่ว่าต้องไปก๊อปมาจากอีกทีนึงบ่ได้คิดเองนะครับบ่ได้เฮ็ดเองนะครับไปก๊อปเพิ่นมานะครับ สำหรับคลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะเว้าเรื่องเกี่ยวกับการอายัดสิทธิเรียกร้องเนาะแล้วก็เรื่องถ้าเกิดมีประเด็นที่น่าสนใจเรื่องมรดกนะครับก็จะเว้าสู่กันฟังแล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะครับเดี๋ยวผมก็จะ คิดว่า คาดว่าจะเอาเรื่องเกี่ยวกับอาญามาเว้าสู่ฟังครับเรื่องเกี่ยวกับหมิ่นประมาทนะครับ ดูหมิ่นซึ่งหน้านะครับไปดูหมิ่นในคอมพิวเตอร์เป็นจั่งใดเพราะว่าตอนนี้ จะมีพรบ ข้อมูลส่วนบุคคลนะครับมี ผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่1มิถุนายนแล้วเป็นจั่งใดอันนี้ก็น่าสนใจนะครับเป็นที่เว้าถึงในโลกโซเชียลหลายแต่ว่าในส่วน ตัวบท ผมก็ทันได้ศึกษาว่าเป็นจั่งใดนะครับ เดี๋ยวจะอ่านแล้วเดี๋ยวจะมาเว้าสู่ฟังว่าเป็นจั่งใดนะครับ เรื่องเกี่ยวกับข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ เดี๋ยวฝากไว้กันนะครับ วันที่ 10 มิถุนายนนะครับ ท่านใดที่กำลังจะถูกเขาฟ้องนะ หรือถูกเขาฟ้องแล้วนะครับ เชิญไปมหกรรมไกล่เกลี่ยได้นะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ